มาดูเล่มที่23ข้อที่69อัคคิขันธะ ขันธูปมสูตร มาดูอัคคิขันธูปมสูตร อัคคิแปลว่าอัคคีแปลว่าไฟ อัคคิขันธูปมสูตรเล่มที่23ข้อที่69สมัยหนึ่งพระผู้มีพระภาคเสด็จจาริกไปในแคว้นโกศลชนบทพร้อมด้วยภิกษุสงฆ์หมู่ใหญ่เสด็จดำเนินไปสู่ทางไกลได้ทอดพระเนตรเห็นไฟกองใหญ่ กำลังรุ่งโรจน์โชติช่วงอยู่ในที่แห่งหนึ่ง จึงเสด็จแวะทางประทับนั่งอาสนะ ที่ปูไว้ใกล้โคนไม้แห่งหนึ่งครั้นแล้วได้ตรัสถามภิกษุว่าดูกระภิกษุทั้งหลายเธอทั้งหลายเห็นกองไฟโน้นที่กำลังรุ่งโรจน์โชติช่วงอยู่หรือไม่ ภิกษุเหล่านั้นกราบทูลว่าเห็นพระเจ้าข้า พระพุทธเจ้าตรัสดูกระภิกษุทั้งหลายเธอทั้งหลายจะสำคัญความข้อนั้นเป็นไฉนการเข้าไปนั่งกอดหรือนอนกอดกองไฟใหญ่โน้นที่กำลังลุกโรจน์โชติช่วงกับการเข้าไปนั่งกอดหรือนอนกอดราชธิดาบุตรสาวพราหมณ์หรือบุตรคฤหบดีผู้มีฝ่ามือฝ่าเท้าอ่อนนุ่มอย่างไหนจะประเสริฐกว่ากัน ภิกษุข้าแต่พระองค์ผู้เจริญการที่บุคคลเข้าไปนั่งกอดภิกษุตอบหรือนอนกอด พระราชธิดาบุตรสาวพราหมณ์หรือบุตรสาวคฤหบดีผู้มีฝ่ามืออันอ่อนนุ่มนี้ประเสริฐกว่าส่วนการที่บุคคลเข้าไปนั่งกอดหรือนอนกอดกองไฟโน้นที่กำลังลุกโรจน์โชติช่วงอยู่เป็นทุกข์ พระพุทธเจ้าตรัสดูกระภิกษุทั้งหลาย เราจะขอบอกเธอทั้งหลายจะขอเตือนเธอทั้งหลาย การที่บุคคลผู้ทุศีลมีธรรมลามกมีความประพฤติสกปรกน่ารังเกียจ ปกปิดกรรมชั่วมิใช่สมณะแต่ปฏิญาณว่าเป็นสมณะ มิใช่ผู้ประพฤติพรหมจรรย์แต่ปฏิญาณว่าประพฤติพรหมจรรย์เน่าใน มีความกำหนัดกล้า เป็นดั่งอยากเยื่อ เข้าไปนั่งกอดหรือนอนกอดราชธิดาบุตรสาว บุตรสาวพราหมณ์หรือบุตรสาวคฤหบดีจะประเสริฐอย่างไร การเข้าไปนั่งกอดนอนกอดกองไฟโน้นที่กำลังลุก ที่กำลังรุ่งโรจน์โชติช่วงอยู่นี้ดีกว่าข้อนั้นเพราะเหตุไรเพราะเขาจะพึงถึงความตายหรือทุกข์ปางตาย เพราะการเข้าไปกอดกองไฟใหญ่นั่นเป็นเหตุ แต่ผู้นั้นเมื่อตายไปไม่ พึงเข้าถึงอบายทุคติวินิบาตนรกเพราะการเข้าไปกอดกองไฟใหญ่นั่นเป็นปัจจัย ส่วนการที่บุคคลผู้ทุศีลมีธรรมอันลามกมีความประพฤติสกปรกน่ารังเกียจปกปิดกรรมชั่วมิใช่สมณะแต่ปฏิญาณว่าเป็นสมณะ มิใช่ผู้ประพฤติพรหมจรรย์แต่ปฏิญาณว่าประพฤติพรหมจรรย์เน่าในมีความกำหนัดกล้าเป็นดังอยากเยื่อเข้าไปนั่งกอดหรือนอนกอดพระราชธิดาบุตรสาวพราหมณ์ หรือบุตรสาวคฤหบดีผู้มีฝ่า มือฝ่าเท้าอ่อนนุ่มนั้นย่อมเป็นไปเพื่อความชิบหายมิใช่เพื่อประโยชน์ นะเพื่อความทุกข์ตลอดกาลนานแก่เขา และผู้นั้นเมื่อตายไปย่อมเข้าถึงอบายทุคติวินิบาตนรก ดูกระภิกษุทั้งหลายเธอทั้งหลายจะสำคัญความข้อนั้นเป็นไฉน การที่บุรุษมีกำลังเอาเชือกหนังอันเหนียวแน่น พันแข้งทั้งสองข้าง นะเอาเดี๋ยวค่อยว่าไปอันนี้นะเนี่ยก็นี่แหละพระเจ้าก็ตรัสว่ามันเป็นนรกใหญ่นะตลอดกาลนานเลย นะตัวเองนี่นะมาเป็นนักบวชเสร็จแล้วก็ไป ให้คำปรึกษาเรื่องเพศ ที่เขามีปัญหาเรื่องเพศ เวรกรรมไหม มันไปส่งเสริมเรื่องเพศเนี่ยมันเวรกรรมไหม พระพุทธเจ้าขอเตือนเธอนะนรกใหญ่นะเวรกรรมไหม ให้คำปรึกษาเรื่องเพศมันเวรกรรมไหม เวรกรรมจริงๆเลย นะ เนี่ย พวกยินดีการกราบไหว้อีกนะเนี่ย ยินดีการกราบไหว้การเคารพนบนอบอีกเอาลองฟังอันนี้ พวกยินดีการกราบไหว้ต่างๆอีก นะมันมีหลายเรื่องโอ้โหนี่ พระพุทธเจ้าบอกนี่ยินดีการกราบไหว้นี่ก็เป็นนรกใหญ่พระพุทธเจ้าบอกนะ โอ้ถ้ามันจะเยอะ หน้า102อีกเดี๋ยวเอาตัวนี้สักนิดหนึ่งเนี่ยดูกระภิกษุทั้งหลายเธอทั้งหลายจะสำคัญความข้อนั้นเป็นไฉนการที่บุรุษมีกำลังเอาเชือกหนังอันเหนียวแน่นพันแข้งทั้งสองข้างแล้วชักไปมาเชือกหนังพึงบาดผิวหนังบาดผิวแล้วบาดผิวหนัง นะ พึงบาดหนังบาดหนังแล้วบาดเนื้อบาดเนื้อแล้วพึงตัดเส้นเอ็นตัดเส้นเอ็น แล้วพึงตัดกระดูกตัดกระดูกแล้วหยุดอยู่จด เยื่อในกระดูกยินดีกับการยินดีกราบไหว้แห่งกษัตริย์มหาศาลพราหมณ์มหาศาลคฤหบดีมหาศาลไหนจะดีกว่ากัน ภิกษุตอบว่าข้าแต่พระองค์ผู้เจริญการยินดีกราบไหว้แห่งกษัตริย์มหาศาลพราหมณ์มหาศาลหรือคฤหบดีมหาศาลนี่ดีกว่าการเนี่ยเขาบอกดีกว่าแล้วเนี่ยสอง นะสองโลนนี่เขาก็ชอบอย่างนั้นนะ สองโลนนี่เขาชอบให้คนกราบไหว้เคารพนบนอบเอ้ยมีผู้หลักผู้ใหญ่มีคนนั้นคนนี้มายอมรับกราบไหว้ นี้ดีกว่าการที่บุรุษผู้มีกำลังเอาเชือกหนังอันเหนียวแน่นพันแข้งทั้งสองข้างแล้วชักไปชักมา เชือกหนังพึงบาดผิว หยุดอยู่จดเยื่อในกระดูกนี้เป็นทุกข์ พระพุทธเจ้าตรัสดูกระภิกษุทั้งหลายเราจะขอบอกเธอทั้งหลายจะขอเตือนเธอทั้งหลายการที่บุคคลผู้ทุศีลเป็นดังอยากเยื่อยินดีการกราบไหว้แห่งกษัตริย์มหาศาลพราหมณ์มหาศาลหรือคฤหบดีมหาศาลจะดีอย่างไร การที่บุรุษมีกำลังเอาเชือกหนังอันเหนียวแน่นพันแข้งทั้งสองข้างแล้วชักไปมา เชือกหนังพึงบาดผิว หยุดอยู่จดเยื่อในกระดูกนั่นดีกว่าข้อนั้นเพราะเหตุไรเพราะเขาจะพึงถึงความตายหรือทุกข์ปางตาย มีเพราะข้อนั้นเป็นเหตุ ก็แค่นั้นแต่ผู้นั้นเมื่อตายไปไม่พึงเข้าถึงอบายทุกขติมินิบาตนรกเพราะข้อนั้นเป็นปัจจัยส่วนการที่บุคคลผู้ทุศีลเป็นดังอยากเยื่อยินดีการกราบไหว้แห่งกษัตริย์มหาศาลพราหมณ์มหาศาลหรือคฤหบดีมหาศาลนั้นย่อมเป็นไปเพื่อความชิบหาย มิใช่เพื่อประโยชน์เพื่อทุกสิ้นกาลนานนี่จะมีทุกข์ตลอดกาลนานเลยเนี่ย แก่บุคคลผู้ทุศีลนั้น และบุคคลผู้ทุศีลนั้นเมื่อตายไปย่อมเข้าถึงอบายทุกขติมินิบาตนรก นี่พระเจ้าก็ตรัสอย่างนี้ โอ้โดน อะไรหนักๆตายไปยังจะดีกว่ามาทำผิดศีลพอมันจะทุกข์ตลอดกาลนาน ทุกข์ตลอดกาลนานเลย นะ ยังมีอีกนะยังมีอีกเยอะเดี๋ยวเอาที่มันเด่นๆที่ เนี่ยสองโลนท่านก็กำลังทำกันอยู่เนี่ยนะ โอ้โห นะ เนี่ยทำอะไรล่ะนะอันนี้เนี่ย ชอบการเคารพเนี่ย นะ นี่อันนี้การบริโภคจีวรที่เขาถวายด้วยศรัทธา นะแต่ว่าตัวเองนั้น ไม่ได้มีศีลมีธรรม เนี่ย พระพุทธเจ้าบอกว่าการที่เอาบุรุษมีกำลังเอา แผ่นเหล็กแดงไฟกำลังลุกโลดโชติช่วง นาบ กายตัวนี่เป็นทุกข์มันยังจะดีกว่า นะ มันยังจะดีกว่าบริโภคจีวรเขาที่เขาถวายด้วยศรัทธาแต่ตัวเองนั้นผิดศีล ตัวเองนั้นไปยินดีไปผิดศีลอันนี้ นะ อันนี้บริโภคเหล็กแดงเนี่ย ดีกว่าอะไรนะ ด้วยศรัทธานี่จะดียังไง นะนี่ไปกินอาหารนี่นะท่านบอกบริโภคเหล็กแดงร้อนๆยังดีกว่าที่ นะ ไปรับอาหารที่เขาถวายด้วยศรัทธา นี่เอาข้อนี้ก่อนเอาข้อนี้แหละเราจะชัดนี่ นะ อ่านข้อนี้ให้ดูสักหน่อยนึง โอ้ไม่ปฏิบัติธรรมทุศีลเนี่ยนะ ตัวเองทุศีล โอ้ตาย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 จีวรเนี่ยก็จีวรร้อนเลยแล้วเนี่ยนะ อ้าวดูข้อนี้ ดูกระภิกษุทั้งหลายเธอทั้งหลายจะสำคัญความข้อนั้นเป็นไฉนการที่บุรุษมีกำลังเอาขอเหล็กแดงไฟกำลังลุกรุ่งโรจน์โชติช่วงเกี่ยวปากอ้า ไว้แล้วกรอกก้อนเหล็กแดงไฟกำลังลุกโรจน์โชติช่วงเข้าในปากก้อนเหล็กแดงนั้นจะพึงไหม้ริมฝีปากไหม้ปากไหม้ลิ้นไหม้คอไหม้อกไหม้เรื่อยไป ถึงไส้ใหญ่ไส้น้อยแล้วออกทางทวารเบื้องต่ำกับการบริโภคบิณฑบาตที่เขาถวายด้วยศรัทธาของกษัตริย์มหาศาลพราหมณ์มหาศาลคฤหบดีมหาศาลไหนจะดีกว่ากัน ภิกษุข้าแต่พระองค์ผู้เจริญการบริโภคบิณฑบาตที่เขาถวายด้วยศรัทธาของกษัตริย์มหาศาลพราหมณ์มหาศาลหรือคฤหบดีมหาศาลนี้ดีกว่า การที่บุรุษมีกำลังเอาขอเหล็กแดงไฟกำลังลุกโลดโชติช่วง นะ กำลังลุกโลดโชติช่วงเกี่ยวปากเอาไว้แล้วกรอกก้อนเหล็กแดงไฟกำลังลุกโลดโชติช่วงเข้าในปากก้อนเหล็กแดงนั้นจะพึงไหม้ริมฝีปากไปจนถึงออก ทางทวารเบื้องต่ำนี้เป็นทุกข์พระพุทธเจ้าตรัสว่าดูกระภิกษุทั้งหลาย เราจะขอบอกเธอทั้งหลายจะขอเตือนเธอทั้งหลาย การที่บุคคลผู้ทุศีลเป็นดังอยากเยื่อ บริโภคบิณฑบาตที่เขาถวายด้วยศรัทธาของกษัตริย์มหาศาลพราหมณ์มหาศาลหรือคฤหบดีมหาศาลจะดีอย่างไร การที่บุรุษกำลังเอาขอเหล็กแดง ไฟกำลังลุกโลดโชติช่วงเกี่ยวปากอ้า แล้วกรอกก้อนเหล็กแดงไฟกำลังลุกโลดโชติช่วงเข้าในปากก้อนเหล็กแดงนั้นจะพึงไหม้ริมฝีปากและออกทางทวารเบื้องต่ำนี้ดีกว่าข้อนั้นเพราะเหตุไร เพราะผู้นั้นพึงถึงความตายหรือทุกปางตาย มีข้อนั้นเป็นเหตุก็คือไปก็ตายหรือทุกปางตายแต่ผู้นั้นเมื่อตายไปไม่พึงเข้าถึงอบายทุคติวินิบาตนรกไม่ไปสู่ความพินาศชิบหายไม่นะอบายความพินาศชิบหายทุคติไปชั่ววินิบาตตกต่ำทรมานนรกเดือดร้อน กายใจเดือดเนื้อร้อนใจจะไม่มีทุกข์อันนี้ ข้อนั้นเพราะข้อนั้นเป็นปัจจัยจะไม่มีข้อนี้ แค่ตายไปแล้วก็จบส่วนการที่บุคคลพูดทุศีลนี่แหละ นะทำผิดศีลเนี่ยทุศีลเนี่ย โอ้โหจริงๆนะผิดศีลทุกข้อเลยนั่นนะ ผิดศีลทุกข้อเลยแต่อาจารย์ไม่ขยายมากเอาแค่ศีลโกหก นะศีลข้อที่4ถึงข้อที่7ของจุลศีลนี่ก็ผิดไปแล้วเนี่ยนี่แหละบุคคลทุศีลเนี่ยเขาทุศีลน่ะ ทุศีลน่ะ ตลกโลนสองคนนะเขาทุศีล เขาทุศีลนะแล้วมาใส่ชุดนักบวชนะ พระพุทธเจ้าตรัสว่าเนี่ย นี่แหละแล้วก็ไม่ได้เป็นสมณะปฏิญาณว่าเป็นสมณะ ไม่ได้ประพฤติพรหมจรรย์ปฏิญาณว่าประพฤติพรหมจรรย์ไม่ได้ลดกิเลสปฏิญาณว่าลดกิเลสเนี่ยหลอกลวงชาวบ้านไหม นี่แหละหลอกลวงชาวบ้าน นี่คือคนที่หลอกลวงชาวบ้าน แล้วก็กินก้อนข้าวของชาวบ้าน ตัวเองไม่ได้ปฏิบัติศีลหลอกลวงว่าปฏิบัติศีล พระนี่ต้องปฏิบัติศีลนะจุลศีลมัชฌิมศีลมหาศีลนะ พระนะต้องปฏิบัติศีลนี่เป็นศีลของเธอประการหนึ่งพระพุทธเจ้าตรัส นี่แหละเดี๋ยวอาจารย์จะเอา จุลศีลมัชฌิมศีลมหาศีลพรุ่งนี้เดี๋ยวเจอกัน เดี๋ยวเจอกันเจอจุลศีลมัชฌิมศีลมหาศีลแล้วดูว่า ตลกโลนสองตัวเนี่ย ปฏิบัติหรือเปล่า ตลกโลนสองตัวนี่ปฏิบัติหรือเปล่าแต่บริโภคก้อนข้าวของชาวบ้านจะเกิดอะไรขึ้นเนี่ยพระพุทธเจ้าตรัสนะ ส่วนการที่บุคคลผู้ทุศีลนี่แหละผิดศีลเนี่ย เป็นดังหยากเยื่อ นะพระพุทธเจ้าบอกเน่าในเป็นดังหยากเยื่อที่พระพุทธเจ้าว่ามาทั้งหมดนั่นแหละ นะมีความประพฤติอันลามกนี่แหละประพฤติลามกที่ประพฤติอยู่นี่เรียกว่าลามก บริโภคบิณฑบาต ลามกนี่แปลว่าชั่วช้าเลวทรามไม่ใช่แต่เรื่องเพศเรื่องอื่นๆด้วย บริโภคบิณฑบาตที่เขาถวายด้วยศรัทธาของกษัตริย์มหาศาลพราหมณ์มหาศาลหรือคฤหบดีมหาศาลคือใครก็ตามนะของประชาชนย่อมเป็นไปเพื่อความชิบหายไม่ใช่ประโยชน์เพื่อทุกข์สิ้นกาลนานแก่บุคคลผู้ทุศีลนั้นและบุคคลผู้ทุศีลนั้นเมื่อตายไปย่อมเข้าถึงอบายทุคติวินิบาตนรก นี่แหละมันจะซวยอยู่ตรงนี้แหละ ซวยจริงๆเลย นะ โอ้โหนี่เขาเนี่ย การบริโภคเตียงตั่งที่เขาถวายด้วยก็ต้องโอ้โหต้องทุกข์ทรมาน นี่เป็นหลงบริโภคเตียงตั่งที่เขาถวาย แล้วตัวเองไม่ได้มีศีลจริงนี่นะพระพุทธเจ้าบอกนรกใหญ่รออยู่ทุกข์ใหญ่รออยู่ การบริโภควิหารที่เขาถวายนี่นะกุฏิวิหารที่เขาถวายนะที่เขาสร้างถวายอ่ะแต่ตัวเองไม่ได้มีศีลนะพระพุทธเจ้าบอกนรกใหญ่นะเดี๋ยววันหน้าค่อยมาอ่านอีกนี่เอาแต่หัวข้อให้ดูนะ ระวังเธอนรกจะกินหัวเอานะ ล้อเล่นกับศาสนานะไม่ใช่เรื่องเล่นนะน่ากลัวนะศาสนานี่ไม่ใช่เรื่องล้อเล่นเลยบาปมีจริง บาปมีจริงนะน่ากลัวจริงๆน่าสงสารจริงๆไปทำทำไม นะ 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 เนี่ย นี่บริโภคอะไรอีกล่ะนี่บริโภควิหารอันนี้บริโภควิหาร นะเนี่ย บริโภคอะไรอะไรแต่ตัวเองไม่มีศีลเนี่ยผิดศีลเนี่ยนรกใหญ่ ดูกระภิกษุทั้งหลายเพราะเหตุนั้นแหละเธอทั้งหลายพึงศึกษาอย่างนี้ว่าเราทั้งหลายบริโภคจีวรบิณฑบาตเสนาสนะเนี่ยที่อยู่อาศัยและคิลานะ ปัจจัยเภสัชบริขารตัวยารักษาโรควิธีรักษาโรคของชนเหล่าใดของใครๆก็ตาม ปัจจัยของชนเหล่านั้นจะมีผลมากมีอานิสงส์มากและการบรรพชาของเราทั้งหลายจะไม่เป็นหมันเรียกว่าคนมาถวายข้าวน้ำที่พักอาศัยปัจจัยสี่ต่างๆมาช่วยเหลือเกื้อกูลนี่จะมีผลมากมีอานิสงส์มากและบรรพชาของเราทั้งหลายจะไม่เป็นหมันการบวชของเราจะไม่เป็นหมันคือจะพ้นทุกข์ได้ มีผลมีกำไร นะดูกระภิกษุทั้งหลายเธอทั้งหลายพึงศึกษาอย่างนี้แล นะนี่ต้องศึกษาให้มันถูกต้อง นะ ว่า ต้องศึกษาให้มันชัดนะ ไม่งั้นนะถ้าไปทำอันนี้เนี่ยมันจะแย่นะพระพุทธเจ้าก็บอกว่าเนี่ยมันจะเป็นนรกนะอย่าไปทำนะที่เป็นนรกท่านว่างั้นนะ ไม่งั้นนะ จะแย่ต้องลดกิเลสมันถึงจะดีนะ เนี่ยท่านถึงบอกว่าต้องลดกิเลสนะมันถึงจะดีนะการบริโภคต่างๆถึงจะมีผลมาก ดูกระภิกษุทั้งหลาย เธอทั้งหลายพึงศึกษาอย่างนี้แลอันหนึ่งเธอทั้งหลายพึงศึกษาอย่างนี้ว่าเมื่อเราพิจารณาเห็นประโยชน์ตนควรแท้ทีเดียวที่จะให้ประโยชน์นั้นสำเร็จด้วยความไม่ประมาทนี่ก็คือการลดกิเลสนั่นเองความไม่ประมาทพระพุทธเจ้าตรัสว่าเจริญอธิศีลอธิจิตอธิปัญญาเจริญอริยศีลปฏิบัติอริยสัจสี่นั่นเอง นะด้วยไม่ประมาทต้องปฏิบัติอริยสัจสี่ เมื่อพิจารณาเห็นประโยชน์ผู้อื่นก็ควรแท้ทีเดียวที่จะให้มีประโยชน์นั้นสำเร็จด้วยความไม่ประมาทก็เอาอริยสัจสี่คือวิชาดับทุกข์นี่ช่วยสอนคน นะหรือเมื่อพิจารณาเห็นประโยชน์ทั้งสองก็ควรแท้ทีเดียวที่จะให้ประโยชน์ทั้งสองนั้นสำเร็จด้วยความไม่ประมาทก็เรียกว่าทำทั้งประโยชน์ตนประโยชน์ท่าน ให้ถึงพร้อมด้วยความไม่ประมาท เมื่อพระผู้มีพระภาคได้ตรัสไวยากรณ์นี้จบลงแล้วและเมื่อกำลังตรัสไวยากรณ์ภาษิตนี้อยู่ โลหิตร้อนพุ่งออกจากปากของภิกษุ60รูปพวก60รูปกากเลือดตายเลยรู้ว่าอยู่ต่อไปนะคืออยู่ต่อไปก็รู้ว่าโอ้ ถ้าทำชั่วต่อมันจะบาปหนักตลอดกาลเลยก็เลย โอ้แต่จะไปบอกใครก็ไม่ได้มันใหญ่มันโตไปแล้วตัวเองนี่ใหญ่โตจนจะไปบอกใครก็ไม่ได้ ว่าตัวเองเนี่ยมันทำผิดมาตั้งเยอะตั้งแยะ ก็เลยแล้วแก้ไขตัวเองก็ไม่ได้ด้วยรู้ว่าตัวเองไม่มีกำลังในการแก้ไข รู้ว่าตัวเองไม่มีกำลังในการแก้ไขเป็นไง กากเลือดตายเลย นะ นี่พวกต้นอีกภิกษุ60รูปพวกกลางลาสิกขา พวกนี้สำนึกได้รู้ว่าตัวเองปฏิบัติไม่ได้แต่ว่าโอ้โหรู้ว่าตัวเองเลวร้ายแต่ไม่ถึงขั้นจะต้องกากเลือดตายหรอกที่ทำผิดๆมาพอประมาณก็เลยแล้วก็สำนึกได้ว่าถ้าอยู่ต่อนี่จะบาปมากก็เลยลาสิกขา นี่พวกสำนึกทั้งนั้นเลยนะเนี่ยสำนึกทั้งนั้นเลยนี่คนหนึ่งกากเลือดนี่ยอมกากเลือดตายเลยเอาตายซะจะได้หยุดทำบาปยอมกากเลือดตายเลยชุดหนึ่งชุดหนึ่งยอมลาสิกขาเลยเดี๋ยวอยู่ไปจะบาปหนักไม่เอาเสียศาสนา สึกมาเป็นคฤหัสถ์เลย นะ นี่จะสึกมาเป็นตลกก็ได้นะถ้าไม่กล้ากากเลือดตายเนี่ยนะ ถ้าไม่กล้ากากเลือดตายก็สึกมาเป็นคฤหัสถ์ก็ได้ไปเป็นตลกก็คงจะพอมีคนจ้างอยู่หรอกนะ รู้สึกจะพอมีฝีมืออยู่นะ ด้วยกราบทูลพระผู้มีพระภาคว่าข้าแต่พระผู้มีพระภาคทำได้ยาก ข้าแต่พระผู้มีพระภาคทำได้แสนยากนะนี่ภิกษุ60รูปสึกเลยเพราะมันทำได้แสนยาก นี่ยังสำนึกนะอาจารย์ถือว่าใช้ได้ท่านที่กากเลือดตายก็ถือว่าใช้ได้ กากเลือดตายเลยยอมที่จะไม่ทำชั่วต่อยอมกากเลือดตายเลย ไม่ทำชั่วต่อเพราะจะได้หมดวิบาก อีก60รูปยอมลาสิกขาเลยเพราะบอกโอ้โหทำได้ยากแสนยากนะ โอ้โห จะทำได้อย่างนี้แสนยากเลยตรวจดูแล้วทำได้แสนยาก แล้วมันจะเป็นวิบากร้ายนะไปเสพกิเลสเนี่ยนะโอ้โหอาหารเครื่องนุ่งห่มที่อยู่อาศัยยารักษาโรคที่เขาถวายนะสิ่งนั้นสิ่งนี้ที่เขาถวายแล้วตัวเองไม่ได้ลดกิเลสนะตัวเองผิดศีลนี่บาปหนักท่านตรัสอย่างเงี้ยคุณบาปหนักเลยนะตลอดกาลเลยนะ โอ้โหคนหนึ่งกากเลือดตาย60รูปแรกกากเลือดตายเลย นะ ภิกษุ60รูปแรกกากเลือดตายเลย กากเลือดตายเลยตายเลยแล้วเพราะว่าไม่อยากอยู่ต่อแล้วอยู่ต่อก็บาปหนักยอมกากเลือดตาย ภิกษุอีก60รูปพวกกลางลาสิกขาเลยบอกยากมากยากมากพยาขัดทำได้แสนยาก อยู่ต่อก็จะบาปหนักมีปัญญานะ มีปัญญาก็เลยยอมลาสิกขาเลย นะเป็นฆราวาสเลย อีก60รูปจิตหลุดพ้นจากอาสวะเพราะไม่ถือมั่นโอ้โห อีก60รูปบรรลุธรรมเลยพ้นทุกข์เลย นะอย่างนี้เป็นต้น นะ แต่อาจารย์ไม่รู้ว่าสองโลนท่านจะทำยังไง หรือจะทำแบบที่สี่คือหน้าด้านอยู่ต่ออาจารย์ทายเอานะ ทายเอาว่าจะหน้าด้านอยู่ต่อ <laughs> นี่คือคำทำนายของอาจารย์คิดว่าคงไม่ทำทั้งสามอย่าง กากเลือดตายก็คงจะไม่กล้ากากเลือดตาย ลาสิกขาก็คงไม่กล้าแน่ บรรลุธรรมนะไม่ได้อยู่แล้วบาปขนาดนี้ไม่มีผิดศีลขนาดนี้ไม่มีบรรลุธรรม ไม่มีบรรลุธรรมหลุดพ้นจากทุกข์ไม่มีมีแต่เพิ่มทุกข์ แต่คิดว่าจะเป็นข้อที่สี่คือหน้าด้านอยู่ต่อ <laughs> เพราะเถรสมาคมอ่อนแอเกินกว่าจะจัดการได้ อาจารย์มั่นใจว่าเถรสมาคมไม่มีน้ำยาในการจัดการกับคนทุศีล นี่คือสิ่งที่อาจารย์มั่นใจ พอเจอมาเยอะแล้ว มั่นใจนอกจากปาฏิหาริย์จะเกิด ก็คือเถรสมาคมเกิดมีฤทธิเดชขึ้นมานะจัดการกับคนทุศีลนะ ซัดศพออกจากทะเลนะทะเล ไม่เก็บศพไว้ชั้นใดนะซัดศพขึ้นฝั่งชั้นใดพุทธแท้ๆก็จะไม่ เก็บคนผิดศีลไว้ชั้นนั้นเหมือนกัน งานนี้ก็จะเป็นการพิสูจน์เถรสมาคมว่าเป็นพุทธแท้หรือพุทธเทียม เป็นพุทธแท้หรือพุทธเทียม นะถ้าพุทธแท้ก็ ไม่เก็บศพ ไว้ในทะเลก็คือไม่เก็บคนผิดศีลไว้ในพุทธะ แต่ถ้าเป็นพุทธเทียมก็เก็บศพไว้เน่าอย่างนั้นนะเน่าพุทธเทียมอย่างนั้นนะนี่คือสัจจะอย่างนี้ นะ อ้าวมาดูท่านผู้ชมบ้างเนาะโอ้นะกะว่าจะลง 9:30 น.ขออภัยแม่ว่าจะลงแล้วนะเนี่ยนะมันอะไรมาเจาะปากพูดก็ไม่รู้เนาะโอ้นะ กันความรักศาสนาอาจารย์ก็พูดเถอะรักศาสนาแล้วก็รักคนที่กำลังผิดอยู่นั่นแหละอาจารย์ก็รักนะปรารถนาดีไม่อยากให้บาปหนักมันจะหนักจริงๆนะ ความรัก ความปรารถนาดีของอาจารย์ ต้องเจาะปากพูดรักศาสนาด้วยไม่อยากให้ศาสนาเสียหายไม่อยากให้ นะไม่อยากให้คนนี่ต้องทุกข์ทรมาน นะหลงผิดตามไปอีกมันจะบาปหนักกอดคอกันบาปและโดยเฉพาะท่านที่พาบาปนั่นแหละก็ไม่อยากให้บาปมากมันจะทุกข์มากจะทรมานมากเลยจะทุกข์จะทรมานมากจริงๆ ทุกข์จะทรมานมากสงสารนะไม่อยากให้เป็นนะ ก็เลยต้องพูดนะเห็นใจจริงๆนะไม่ได้ ดูถูกดูหมิ่นดูแคลนอะไรแต่ดูจริง เข้าใจความจริง รู้ความจริง เราไม่ได้ดูถูกนะแต่ดูจริงแล้วก็เห็นใจอ่ะ เข้าใจเห็นใจ บอกไม่ได้มีใครอยากทุกข์หรอกไม่ได้มีใครอยากผิดอย่างนั้นหรอกไม่มีใครอยากผิด แต่ต้องทำผิดเพราะไม่รู้ ไม่รู้เพราะมีวิบากร้ายเพ่งโทษอริยะเพ่งโทษพระพุทธเจ้าพระโพธิสัตว์พระอริยะมาแต่ปางไหนปางไหนปางไหน ก็เลยวิบากนั้นยังออกฤทธิ์อยู่จึงจะต้องหลงทางแล้วก็ต้องทำผิดทุกทรมานแสนสาหัส โอ้โหชั่วกัปชั่วกัลป์ถึงจะหันกลับมาทำดีเข็ดขี้อ่อนขี้แก่ก็หันกลับมาทำดีสุดท้ายก็จะเป็นคนดีที่พ้นทุกข์ในที่สุดแต่มันยาวนานนะสงสาร ก็เลย ถ้ารู้ได้ก็จะได้เปลี่ยนแปลงตัวเองก็จะได้เบาลงถ้ารู้ได้มันก็สั้นวัฏสงสารจะสั้นลง นรกจะสั้นลงแต่ถ้าไม่รู้ทำต่อนี่นะนรกจะยาวต่อเลย นะสองโลนนี่นรกจะยาวต่อเลยน่าสงสาร สงสารจริงๆนะไม่ใช่พระหรอก ไม่ใช่พระขอยืนยันว่าไม่ใช่พระไม่ใช่สมณะไม่ใช่พระ ตรวจศีลแล้วไม่ใช่เลย นะไม่ใช่เลยผิดศีลแหลกลานเลย นะผิดศีลผิดวินัยแหลกลานเลย น่าสงสาร นะ อ้าวนะ